ไป สาม
เข้ามาข้างในเลยมาวิ่งเข้าวน
สามสี่
มา
ถอยถอยห่างจากกูถอยห่างจากกู
มา
หนึ่งสองสามวางวาง
วางดิวางดิวางดิ
เออเนี่ยหลุดเห็นปะพื้นอ่ะ
ยิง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 ไม่เราเราต้องอย่าอยู่ใกล้มันไงระเบิดอ่ะเราต้องให้ลูกมันออกมา
ระเบิดไกล
โอ้ย
เออ
ที่ตีรัง
ต้องออกมาไม่ให้ลูกมันออกเฮ้ยลูกมาจากไหนข้างหลังเต็มเลยปกติมันไม่มีเฮียแล้วอยู่ลูกมันออกมามันเรียกลูกมันหมดเลย
ไปเข้ามา
ใช่มันเรียกลูกวนๆรอบๆไม่เป็นไร
อุ้ยหนามกูขอโทษ ตั้งใหม่นะ
เดี๋ยววางใหม่เอา
เอาแล้วโอ้ตายละอะไรเนี่ยกู
อือหือ ไอ้แกงนั้นอยู่ข้างในได้ใช่ไหม
เราเราวางแค่โซนโซนขวานะ
กูจะล็อกแล้วนะ
มึง
หักแม่งแล้วหักมาแล้วหักมาแล้ว
มีตัวบอก
ตายเหรอ
ใช่มันแพ้ตีน
เตียง
เฮ้ยลบลบลบไอ้ยิงลบไอ้ยิงไอ้ยิงตายไอ้ยิงตายแน่ๆมันโดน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 ไอ้ยิงโดน
พี่หญิงก็ไม่ขยับ
ได้
มันพี่พี่กดขยับไว้แต่ว่ามันไม่เดินอะ
แล้วแล้วใครไอ้นี่ Boss วะ
ตีอยู่
ใครบังไม่ใช่หมายถึงว่าใครใครทำกำแพงกั้นมันบังนะมันฉันบอกว่าเราต้องเอาไอ้นี่ไว้ข้างนอกแล้วฉันยิง Boss ไม่ได้ไง
ไปเจ้ากำแพง
ทำกำแพงกั้นกูเนี่ย
ไปขวา อ่าเดี๋ยวพูดให้
เนี่ยปะมันมันจะมากันเว้ยไม่ให้ไม่ให้มันตี ช่วยเอาอะไรวะ นะมันจะไม่ให้ตีแม่มันเราต้อง
ทุกคนยิงเร็วข้างนอกขุดสะพานไปเลย
มึง
ยิงไม่ได้ค่ะยิงข้างนอกไม่ได้เอาเอาอะไรวะเอา
ขุดสะพาน อ่า โอเค
เอากับดักมาวางข้างนอกให้หน่อยเอากับดักมาวางข้างนอกมันเพราะว่ามันเนี่ยมาวางรอบๆตรงเนี้ย
เอานี้ออกใช่ไหม ทำไมมัน summon เหรอ
มันยิงข้างหลังอะฉันมันบังไงอะไรวะอีเหี้ยอีเหี้ยหนอนมันบังใช่มันจะมาบังแม่พยายามจะพูดอยู่แล้วกูก็พูดไม่ถูกไอ้ห่า
อ๋อหนอนมันบังอย่างนี้โอเค โอเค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  โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวทุบให้เดี๋ยวทุบให้แป๊บเดียว
เออนั่นแหละนะมันจะได้แบบช่วยยิง ไอ้เหี้ยมันจะบังเหี้ยอะไรนักหนานี่สัตว์เอ้ย
มึงหนอนเต็มทางเกิดเลยอะ
เออ ไม่เป็นไรอ๋อกูรู้แล้วเดี๋ยวเราขุดทางข้างนี้เราก็ได้เฮ้ยเอามามามาใครใครวะไอ้ยิงยิงเข้ามายิงยิงยิงเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็ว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  เอาเหลือเหลือทางให้เราละ มองเห็นนะโอ้ยชิบหาย
ได้ไหม
ได้จ้าเพะเลยเนี่ยกูเนี่ย เพะแล้วจ้ามัน
ไม่มีใครยิงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มือระเบิดอยู่นี่ข้างบนจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไอ้เหี้ยมาถึงก็จะโพะจะเพะแล้วเนี่ย
ข้างนอกก็ยิงแล้ว
อ่าเก็บชิ้นส่วนซ่อมที่กลางโต๊ะให้แล้ว
มันต้องหาคนขุดคนนึง
อ่าเก็บเร็ว
ไข่รวงผึ้งคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะ Boss รีเลือด
ที่ให้แล้วเอาเร็วเลย
เอาเอาเก็บแล้ว
ใครมาเก็บแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บแล้วเก็บเลย
เออ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยไปแล้วจะไปเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวไหนเช่าไหน
โอเค
ไป
อะไร
ไปไป
ไอ้อะไรไหน
เรื่องบอลไหม
เอาอีก ไปไป
ไม่เราไม่เรายืนอยู่เรายืนอยู่ดิ
ยิง
มันอะไรกันนะหนอนไม่มี
ไอ้ไหนนะเร็วเร็วมานี่เออกูตอนที่ยังกด
ทุกคน
น้องน้องน้องเออ
เก็บเก็บเก็บ
รอกู
เออตกตกตกไอ้เหี้ยไอ้ทางที่ซ่อมหมดนี่ซ่อมกับเศษชิ้นส่วนไอ้ทางอ่ะตกที่ไหนไม่รู้
นั่งนั่งนั่งแบบในห้อง
เก็บ
ไม่มี
ขอซ่อมไอ้ขอซ่อม
แล้วเตียงเราอยู่ไหน
ก็เลยแดงกูอยู่
ไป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 
เดี๋ยวตายแล้วกูมายิงซ่อมเนี่ย
ไปไป
นั่งนั่งไป
เอาเอาไอ้กูตรงนี้เอาไป
ขอเข้าไป
เดี๋ยวโผล่แล้วเดี๋ยวโผล่แล้วเนี่ยกูโผล่แล้วเดี๋ยวโผล่แล้วด้วยเดี๋ยวตายแล้วยิงได้เยอะ บอกแดงบอกแดงน้ำน้ำน้ำเอาไปเอา เขาบอกอะไรวะ
เอาไป
เอา
นี่ไงมันมันมีคนที่คนนึงกำแพงใหญ่สร้างทางนี้อันนี้เร็วกูกู เอาลง
อะไรนี่
เดี๋ยวเขาจะไหม
เข้า
เดี๋ยว โอ้ยเรื่องใหญ่เรื่องเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวใครใครทำสะพานนี้ก่อนนะอีกห้องเลย ลบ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 เรื่องนี้ลบจังหวะนะ มันต้องมีคนตอบไปแล้ว เหี้ย
เอา
ไปเร็ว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 เอาเร็วเร็ว เออเออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยด้วยด้วยขอเรื่องนะ มาไหน ขอทำก่อน เอาละ เนี่ยผมขอใจ ผมจะจะว่าเราเก็บนะ นะว่าทำนี่ดีกว่า
วิ
หมดนี่หนึ่งเรื่องมาใคร